สวัสดีครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้นะฮะ คันที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ พร้อมที่จะส่งมอบ ถึงมือของเจ้าของรถที่จัดตามโปรคันนี้นะฮะ กับคันนี้ครับกับรุ่น Space Cab หนึ่งจุดเก้า LDA ครับ กับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ การตกแต่งคันนี้ก็จัดตามโปรโมชั่นที่ลูกค้าเลือกนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะว่าโปรลูกค้าเลือกโปรนี้โปรอะไรฮะ นี่คือเป็นทรงของรถคันนี้รอบคัน เดี๋ยวรายละเอียด โปรนี้เดี๋ยวผมพาเดินชมแต่ละจุดให้เลยฮะว่าโปรนี้ที่เลือกคือโปรอะไรนะฮะตัวนี้ คันนี้ Space Cab หนึ่งจุดเก้า LDA หรือว่า แคปเตี้ย LDA รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็อีกหนึ่งสีที่ค่อนข้างขายดีนะครับ สีบรอนซ์เงินก็เป็นสีอมตะอยู่แล้ว สี บรอนซ์เงินเป็นสีที่มีจำหน่ายในรถโมเดลของ อีซูซุตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบัน สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ครองตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างคันนี้ก็คือลูกค้าจัดโปรนะครับ ก็คือโปรดิฟฟี่โปรดิฟฟี่คันนี้ก็คือมีการติดตั้งอุปกรณ์ตามนี้ฮะเริ่มต้นด้วยโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นโช้คอัพที่ เราติดตั้งให้นะครับ เรียบร้อย นี่ใช้งานได้จริง ๆนะครับ ส่วนคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ ที อี เป็นล้อ E-Band นะครับ แปด นิ้วครึ่ง รัดด้วยยาง สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า นะครับ คันนี้ก็คือกดหน้าลงมา สอง นิ้ว ก็พอดีครับ ล้อ แปด ครึ่งไม่ล้นเลยนะครับ ทรงแบบนี้ก็คือล้อทุกอย่างอยู่ในซุ้มหมดเลยนี่ฮะ ขับสบายเบาด้วยครับ ล้อนี้ครับ งาน ของล้อชุดนี้ก็คือเป็นของ M Pro นะครับ นี่ ส่วนล้อหลังก็คือใส่เท่ากันนะครับ ล้อหลังก็คือใส่ ล้อแปดครึ่งนะครับ รัดด้วยยางสองสี่ห้าสี่สิบห้าเท่ากัน ก็หน้าสองนิ้วหลังสามนิ้วนะครับ ก็ตามสเต็ปตามทรงเลยครับ ล้อเท่ากันทั้งสี่ล้อนะครับ ล้ออยู่ในซุ้มไม่มีล้นนะครับ ล้อแปดครึ่งแบบนี้เนี่ยครับ นี่ ขับสบายครับ ล้อเบาแล้วก็ ทำให้การขับขี่ก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ทรงแบบนี้ ส่วนโปรดิฟฟี่ที่ได้นะครับ ด้านในก็คือมีการติดตั้งดิฟฟี่ โอ บี ดี อยู่แล้วนะครับ ดิฟฟี่ก็คือเป็นดิฟฟี่ที่วัดค่าได้ทั้งหมด เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะ ดูค่าตัวไหนมีหมดนะครับ ตัวนี้แล้วสามารถ control ได้จากตรงนี้นะครับ ลูกค้าสามารถตั้งค่าต่างๆ ได้จากตัวสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่ง ตัวก็คือเป็นวัด boost นะฮะวัด boost แยกนะครับ ตัวนี้แยกออกจากตัว Defi โอ บี ดี นี่ฮะ ส่วนอันนี้คือภายในของรถนะครับ ก็กว้างขวาง cab เปิดได้นะครับสำหรับในรุ่น cab LDA แบบนี้ ก็ตอบโจทย์ครับสำหรับลูกค้าที่จะนำไปใช้งานนะครับ ภาษีไม่แพงนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆ ด้วย แล้วก็สวยด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายคันนี้ก็คือถอดกันชนหลังออก ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็ใส่ท่อซิ่ง ท่อซิ่งอยู่ที่ความชอบนะครับ คันนี้ก็คือเลือกท่อซิ่งออกท้ายไปไร้สี ก็อยู่ที่การดีไซน์ของลูกค้านะว่าลูกค้าชอบการออกแบบแบบไหนนะครับ ตัวนี้ส่วนอุปกรณ์ที่ถอดออกก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ มี กันชนหลังมีท่อนะครับ ยกเว้น cab เทเลติกอย่างเดียวที่ไม่ได้คืนนะครับ เพราะว่าลูกค้าเลือก ท่อซิ่งนะครับ ส่วนฟิล์มวันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มด้านข้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับสำหรับใน รถสีบรอนซ์เงินติดฟิล์มแบบนี้ล้อโทนดำแบบนี้ ก็สวยงามนะครับ จริงๆก็อยู่ที่เจ้าของรถแหละว่าเจ้าของรถต้องการให้รถของเขา ออกแบบมาแบบไหนนะครับ เพราะว่าการที่ลูกค้าได้ออกแบบการดีไซน์รถของตัวเองทำให้การขับขี่การใช้งานก็จะมีความสุขไปตลอดนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงแบบนี้นะฮะแวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยนะฮะยินดีให้บริการนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับผม